วันนี้เรามาหัดทำคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ หายไปได้ยังไง คลิปแบบนี้ทำง่ายมากไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆถ่ายพื้นหลังเปล่าๆไว้แบบนี้แป๊บนึงค่ะ จากนั้นเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้เลยค่ะ ขยับตัวให้ได้กึ่งกลางนะ กึ่งกลางอย่างนี้นะ แล้วกลิ้งเลยค่ะ กลิ้งมาให้ชนกำแพงแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันจ้า
เปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เราจะตัดส่วนพื้นหลังเอาไว้ใช้งานนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งพื้นหลังที่เราต้องการจะตัดเลยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉากค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปหาจุดเริ่มต้นของคลิปค่ะ เราอยากให้คลิปเราเริ่มตรงไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ เราจะเลือกตรงจุดที่เรากำลังจะกลิ้งนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากลิ้งไปชนเคาน์เตอร์ครัวพอดีค่ะ กดที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนที่เหลือนี่เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดค้างที่คลิปที่เรานอนอยู่ที่พื้นค่ะ แล้วลากไปไว้ด้านหน้าสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดที่รอยต่อของคลิปค่ะ แล้วเลือกฟังก์ชัน Mix กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปต่อยอดตามจินตนาการของเพื่อนๆ เอาไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ